กิจกรรมสวนตนความเพียรพระกิ่งภัยลีพิณาครั้งที่หกวันที่6รกรกฎาคมสองพันสบัดนี้วันที่6รก,กรกฎาคมพดทธศสอันห้าร้อยหกสิบวันนี้ข้าพเจ้าสุรานันท์เอี่ยมชวีขอถวายเส้สุดสัจยาเพื่อสืบพระปรีและพระมงคล พสูตพระกริตและมงคลต่างๆถว origin, ายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจัญยาบูชาแดครบอานจารทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิตัวจริอัคราพเช่ชนะในบทส่วนใหญ่ตัวนี้ได้เธอหนึ่งบทกล่าวพระรัตนตรัยอัหังสมาชิสบุตรพระคุณปุรรมพุทธวันตพิวาิเมสวากาโตพระคุตาธรรมบุญธรรมนรมสามีสุปฏิปันุพระคุณตัวสามข้ังโจสังฆรน่ามามีสองบทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังธรรมสัมพุทโธสุจีรังปรินีพุทโคุณหิามโนทายนิป a ร a m หิจติสติยวชิวอรหังพุทังธรรมสังสะตปุชิมิลตระตะยังธรรมังจารมิสุทินาสัมบุสุุมเทวดาสมันตาจักวาลิสุตระคัจจุเทวดาสัทธามมุนีราชสัสนตุสังขบคสัเคกามิจารุเปกิลิขาลาตเตจัตริเควิมานิทิเประติจัคามรุวะค่ะวนาคหาเคหวัตุมหิเกเตภูมจจนตุเทวาชาลธารวิสเมยคคคดพนาคตาเยคค ธรรมาสาวรรคารโอยมพันตาธรรมาสาวรรคารโอยมพันตาธรรมาสาวรรคารโอยมพันตาสี่บทสวดปุพะภะคากนโมตัสสะภาคะวตโตะโตสสมาัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวตโตะโตสสมาัิพุทธะนโมตัสสะภาคะวตโตะโตสัมาธิพุทธะหาบทสวดสระาคมารปะถาพูททางสระนัขชามีธรรมสระนาจชามิสังฆังสระนัจชามิูเตีปีพุททางสระนาจชามีเตียมปีธรรมสระนัจชามิตี่ยมปีสังฆังสระนัจชามิตาเดปีพูททางสระนาชมีเด ธรรมังสันังขชามีตัดยมปีสังข์สันนังขชามีหกปุสวดสัจเกยคาถานาทิมีสันนังอัญญพุทโธมีสันนังวังเอตินัสสัจวาชนะสุติเมหตุสัพทานนาทิมีสันอัญญธรรมโมมีสันนังวังเอตินัสสัจวาชนะสุติเมหตุสัพทานนาทิมีสันอัญญสังโฆมีสันนังวังเอตินัสสัจวาชนะสุติเมหตุสัพทานเจ็ดปุสวดติละตะนะปาปะนามคาถาพุทธังนามิและนะพุทธัสลีและจิตตังธรรมังนามิและนะ พู้ตาวิสุทธิสารังสังฆนาเมรันตานะาผู้ตัสุสีลาธิทิงเอตังนาเมติล,ตนะลตนะัตนางลัตนาตยวังสัมมาสัมโมสลิตตวัตถุวิเสสะผูต้ตังอัญโยยายุตตะคุณโยคะวัสสะปะวัตต์อสุมิตายมิปิตเทวายทัดติทันเทเอกังวินาตติตาเลสามาสัมภเวนาโลกเกกะทาจิจาริเลปตุพู้ตังคัมภีระยาวิสัยังอติทุท,สทัสทังวินยุหิปันทิตาชเนหิวิเชยาลูปังโลกามิเกหิจิ กทัจุปละผนียังเกัจิสุทธุวิธิตังคุณกายตายะนามิเยวชนาตายะสุวิสุตัมปีสมุตปัสตะนัมัสิพุทธสุทธะปัสสะทานนังปุญญติกานัมาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขะปมุจนามุขา,าระนังขาตานังปูชาระหิสุปะระมังอภิปูชนย,ยังนิพพานสจิกริยายุปะนิสัยทั้งสัมมากิเลสัมลาสโสธนสิทธิยาจาสาตุหิอัฏฐะกุศเลหุปสัสเสวานิยังปานิจิตปิสารนังขามนิยามิวัตาสมา หีตังติลัตนางลัตนาลันางคตัมภะลัตติที่วังคณะเนสูนยมนามสัมมาปูชิมาจปิสัจตังสุปัสสนาจิตาทัศสุปานิจาริยาสทารตาจปุณเนัตถะสุกเตนะสุขีปะเวมุติชนนัตสัจสถาปิวสุวัตถุโหตุเยโยเจธาธรรมวินัยมหิปมานาภูโตโลกุตระภิสามยน์นิยโตสุโพสังตัสโอปานิสยะใจอายามปีโหตุวัตถุแตเยปริจิตโตสุปัสทากาโร แปดนัมการัสิทธิคาถาโยเจคมาโมหัม,มลปาปะกะทุสามังวะปุตโสตสุขโตมุตโตมารา,า,าสาปะสัมวินิโม,มจายันตัวปะเปสีเขมังชนะตังวินายังพุทธังวรันติเสีสานะมมีโลกาสนาทจาวินายะก,กจจต,ตันเตชะสเตชะยาสิทธิหตุสมตรรัมัตระยาจะวินาจเมนตุทะโมทะโชโยยะตาสะสะทุทัสเสสีโลกาสวิสุทธิมังคัง นิยานิโกธรรมาราทสาาลิสาตาวะหุสันติการุสุตินโนธรรมวารันตังสิระซานามามีโมหะปะทะลังอุปสัตตาทังตันเตชัสเตชีอาสิธิหูตุสัมปัตตะไรยะจวินาสเมนตุสัทธามเสนาสุขตาลุโคโยโลกัสปะปุปากิเลสัสสตาสันโตแต่ยังเสตินิโยโสจักสกวะคาตตธรรมวิธิตังการุติสังขังวารันตังสิระซานามามีพุทธานุพุทธังสมัสสิระทีทิงตันเตชัสเตชีอาสิธิหูตุสัมปัตตะไรยะจวินาสเมนตุ ก้าบ ok ุษวนนโมกาลนะกะคาถานโมอรหัตตสัมมาสัมพุทรสามเหตสีโนนโมอุตมะธรรมสังสกวะคัสตซิวเตนิทานนโมพังมหาสังฆัสาปิสุวิสุทธสีลัทธิทินโนนโมอมตะยารัตสารัตนาเตยัสสทุกังนโมอมกติตัสตสะวัตถุเตยัสสปินโมกาลภาวินาวิคัชตุอุปฐทวนาโมกาณุภาวินาสุวปฏิโหตุสัพพทานโมกาลสาเตเชนาวิธิมหิโมหิเตชวา สิบทสวลมหาสมัยสุดเอวัเมสุตังเอกังสมยยมพักขาสเกสุวิหารติกับปิลับุุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสเกนัสัติงปจามเตหิพิคุสเตหีสภิวารันเตหิทัสหิจารุกัตตุหิเทวตาเยผูยนัสนีปริตังหุติพักขาวันตังทัสนียะพิคุสังกตะอาราโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานางเอตะท้าโฮสิอะยังโคพักขาสเกสุวิหารติกับปิลับุุสมิงมหาวันีมหาตาพิคุสเกนัสัติงปจามเตหิพิคุสเตหีสภิวารันเตหิ ท่าสังหิตาโลกาธิตุหิเทวตาเยปุยนัสสนิปติตาหุติปะขวัตตังจะเสนียบิคุสังกตะยานุนามะยัมปิเยนะปะขวาเตนุปัสังกมิยมาอุปัสังกมิตวะปะขวาตุูสติเกปัญจิกะคาถ่าภสยามาติอะคราโคตาเทวตาสิยาธาปิณามาพิลาว ปุริโสซัมมิชิตังวาภังภสษาลิยาภสษาลิตังวาภังซัมมิเชยาเอวาเมวาสุทธาวเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระขาวตุปุระตุปัตุระทั้งสุอาราโคต้าเทวตาพระขาวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทัหงสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระขววตัวสันติเกอิมังคัทั้งอภัสริมาสมาโยปวันนาสมิงเทวกายาสมาขตาคะอาขามะหะอิมังธรรมสมาญาติขีตายวะอัปราชิตะสักคติอาราโคอัปราชเทวตาพระขาวตโตสันติเกอิมังคัทั้งอภัสริตันตระพิขัโบสัทธาม สมาทาังสูจิตตังอตัตโนอุชุกากมกังสุสารถิวเนตานิคาหิตวะอินทะลียานิลคติอันทิทติอรโคอัปราเทวตาภะขวัตุสันติกเอมังขังอภาสรีเชวะาขีลังชีตวะปรีคังอินทะขีลังอุหจามามีชาเติเตจรันติสุทาวิมราจขูมาตาสุทันตาสุาาสูนัคติอัรโคอัปราเทวตาภะขวัตุสันติกเอมังขังอภาสรีเยเกจิพุทธังสารนังฆตาเซนาเตคามิสันติอปายาภูมิ ปะหายามนุสังเทหังเทวกายอย่งปาลิปูเลสันติติอัตคุภะควัยพิคุอมันเตสิเยปูเยนะพิคเวทัสสุโลกาทาตุสุเทวตาสนิปฏิตามหิตตถาคตังทัสนัยยะพิคุสังคตะเยปิเตพิคเวอังเฮสุงอติตมัทนาอรหันตุสมาสธิตาเตสัมปีภะคาวันตานังเอตังปะระมายู่ว่เทวตาครับเราแป๊บหนึ่งนะกินนมก็รอได้ไหมครับจักกินนมอ่ะโอเคอ่ะรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวพ่อมาอ่ะ ອະຕິຄິຊຊະມີພິຂະเວເທວະກະัານັງນາມານິກິຕາຍິຊຊະມີພິຂະເວເທວະກະຍານັງນາມານິເທຊິຊຊະ สิโลกมลูกาสามมิยทัพภูมิตาทัศิตายเยสิตาคิริขภะละภิทตาตตาสมาหิตาปุถุสิหวัสลีนาโลมาหังซาพีสัมภูโนโอทาตมานาซาสุทธาวิปัสสนนามนนาวิลาภิโยปัญจสเตยจตววันเอกปิลวัทเวตัตโตอมันตยิสทัสสาวกีศาสนาติเทวกายพิกันารเตวิชานาถพิกโวเตจอัตปามะกรุสุดววพุทธศาสนาเตสัมปตุระหูยานังอมนุสซานาทัาสนาอเปเกตสตมาทคุงศาสังอสะอทัสตารินอ๊ สตังเอเกสหัสสานังอมานุสานันมาัทาสุอเปเกนาตามัทคุงทิสาสภภูกะอหุงตจจสพังอภิญญายวะวะคิดวันจตตวนจคูมาตะโตมันตยิสทัสสวเกสสนเลนลาเตเทวกยาพิกันตาเตวิชนะาทาพิกฆวเย,ยวหังกิตยิสามีคิราหิอนุบุปโสสตะ สหัสสาวายคาภูมิกับลาวทวายที่มันโตชุิมันโตวันมันโตสัสินโมทานิกามุงพิุนังสมิติมสหัสสาหิมาวตายะคันันตวันิโนอิที่มันโตชุิมันโตวัน้ามันโตสัสินโมท่านรพิกามุงพิคุณังสมิติมวัตากิลติสหัสสายะคนันตาวันิีนอ่ที่มันโตชุิมันโตวันมันโตสัสินโมทานิกามุงพิคุณังสมิติมวัอิเจเตสลาสสัสสะะคนันตาวันิีนอ่ที่มันโตชุิมันโตวันนันม อีที่บรรดุติมตัววันนันี่สสีโนมอนทมานพีกามมพิคุาสมิติวนนกุมพิโลราชแหกุยปุรนิเวศนังพีโยนางสตัสหัสสังยาค้นางไปยิรูป ah ัสสติกุมพิโลราชแหกุปะคษสมิิวนงพี่โาจตสสังราชทาลทุป ah ัสสติกาถานาอธิปติมหาราชเสสิสุปุตตปิตาสภาว อินทามนามหพลาอินทิมตุเชิมตงว่านงตัวสัจินมุทาทมณพิกามุงพิคุณาสมิติวังทักินตจาิสังแลชาวิรูปโคตปัสสะสติคุมาันาอันิปติมราชายัสสิโปุตตปิดาสภาวุทเทมนามหาลาอินทิมตุชิมตงว่าน่ตัวสันมทเทมณพิกามุงพิคุณาสมิติวังปัจฉิมาจัดิสังและชาวิระปโคตปัสสะสตินาขณะอันทิปติมาหราชายัสสิโปุตตปิดาสภาวุอินทามณามหพลาอิทิมตุเชติมตองว่านั่งตัวส เนขานังอธิปติมาราชยัสสิโสบุตรปิตาสาภาโหอิทธมานมพลาอิทิมันตุชิติมันตุวันมตุสสิโนมุทมนาพิกามุพิคุณันสมิติมนตปุริมาทิสังตะตาละโทตะคีนีนามิลุระหโกปชิมินาวิรูปโคกุวโรอุตรังทิสังจัตารโเตมาราชาสมนตาจตุโรทิสาทัทธรมนาอัทงสุวะเนกปลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสหูว่าจะนิการสรธามายากุเกงกุเวกุวิโพจะวิตสหัจันทนโนกามสิโทจัก <c> ินุมัทุนิ นโรราชาเชนีสโพอาคูปัญจสศิโคเจวาติมพะโรสุญยาวชัสะเอเตจกิจาราชโนคาถางปัสะลายชุภโมรรมาภิกามุงภิกุณาสมิติงวรังอธากาาูณวัชนาคาเวสลาสหตันชะกากัมภะลัสตระอา,า,าคูปายาคาสหายาติภิยามุนาทตาระทัจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวนุมหัน,นาโคตุปะคาสมาติงวรัง เยนะคะราเชสาสหารติที่พาทิชาปะคิวิสุทธจักขุเวหายาสะเตวนามชะปตาจิตตระสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาฆราชานามาสิสุปนาโตเขมามาเกสีพุทโธสนะหะหิวัจหิอุปวะหะยันตานะคะสุปนาสารณมกังสุพุทธังชิตาวชิลหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโลวะสเวสเศติอิทิมันโตยัสสิโนกาลกันชามหาพิสมะอสุราเทวคัสสะเวปจิตติสุจิตติจะปะหะราโทมณิกิต มะนุนะมุจิสหัสตันจาพาริปุตตานังสเพวโรจามนาการสันนหิตตวะผลิงเสนังลาหูพันธะปามุขะมุสมัโยธานิพนาเตพิคุณันสมิตินังอาโปจเทวาปฐวีจติโชวายโยจตังขมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมเจยัสสะสามิตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนชาเสตีทศรากายาสเพเนตตวานิโนอนที่มตุชิ่อติมตุวนาตัวเสสินโมข้ามนาพิกามุพิคุณันสมิติมวังเวทุจะเทวาสาลิจอตจามาจตุเวยามา จันทสุปนิสัตถีวาจันทามาคูปุลกิตาสุริยสุปนิสัตถีวาสุริยมาคูปุลกิตานักิตานักันตานิปุลกิตตวะอาคูมันทวะลาหกาวัซุนังวาสุวเซธวสกุปะคาปุรินทธวราเซเตทัสรากายาสเปนันตวานิโนอินทิมาโตชุติมันตุวนาวันโตเสสิโนมุรามนาภิกขมุภิกุนันสมิติมันอัฐคูสัพพุเทวาฉลามะคีสิกขะทิวาลิทกาจารุชาจาอุปามุพันนิพาสิโนวัลุณัสาธรรมะจัจจุตานิชกาสุริยาลุจิลาอาคูอาคูวสสสวเเนนโททตากาส มนันสมิติมุนังสมานามหัสมานามนุษย์มนุษย์สุดมารคิตอาปุตุศิกาอคุอคุมนุษปุตุศิกาอาทา,า,าคูฮาเรโยเทวาเยจะลุโลหิต โลหิตตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวีสสิโนทุทเซติทศนากายาสเปนนตวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนนวันโตสัสสินมุถ้ามนาพิการมุพิคุณันสมัยิมวนนัสุกากโรมหาอรุณาอาคูเวคานาซาสหโอทัตคาหยาบบมุคคาอาคูเทวาวิจักขณาเศรษฐมันตาห่ราคาชามิสกาจายสสสินุทนายังอาคาปัจุโนโยทิสาอภิวสติทสเซติทศนากายาสเปนนตวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนั้นวันโตสัสสินุหมุดถ้ามากันกาสิโน สัมพิตรกาลามาเซธาชติมานหาจัตสวะนิมานะละตินูอาคูอาทะคูปาลินิมิตาทเซเตทะชะทากายาสภินันตวันิโนอิทิมาโตชุติมันโตวันะนมาโตสัสิโนมุทะมนาณพิกามุพิกุณาสมิติเมนะสถเทเตเทวานิกายาสภินันตวันิโนนามันวายเยนะอาคันชุงเยจักเยสาธิทัสหะปูชติมังคีลังโอคาตินะมะนาสวังทะเคโมคาตารังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพมามะ สุภมาปรมาตุจจะปุตตะอิทิมาตุสหัสนางกุมารติโสจัตโสปคาสมิติงวนาสหัสาภโมโรกานังมหะภูมิพิธิติอุปปันโนชุติมันโตพิสมะกายยุยสัจสิโสทเสธาอิสระอาคูปัญจจกะวะจจตกะวัสสาวัสติโนติสจามาฉาโตอาคาฮาริโตปาลิวาลิโต เตจัสภิเษกพิกันเตสิเทเทเวสภูมิกิวราสินอภิกามีปัสสะกนหะสามันที่ยังเอทาคณนหะถาปตะถาลคินาปถามัทโวสมันตาปริวารีถามาโววุฒจิธาโกจิหนังอิติตาถามหาเซโนกนหะเซนังอเปสัยยิปนิณาตละมันหัจะสรังกตะวันอาเพระวังยะธาปุสกุเมโขธนายันตุสาวิชุโกตัตตะทาโสปวุปจุทาวติสักุถุอสัยยังวสิตจะ สัพพังอภิญญาว่าวะคิโตวานะจักรูมาตะโตมัตะยิสธาสวเวเกสัสเนลาเตมัลสินาพิกันตาเตวิชานะสัพทิโกโวเตจะ <c oughs> อาตบประมะก,การรงสุตวาพุทธศาสนางวีตารเกหิปะการมุงเนสังโลมัมปิอินชายุสัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตายเสสิโนโมทัติสหพูเตหิสาวกตาเตชะเนสุตาติสิบเอ็ดบทส่วนมังคละสุตัง <c oughs> อาเสวนาจักพรพลานังปัทิตนานนจะาศิวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคลุบุตมังปฏิรูปะเทสาวะ เทสวาโซจะภูเพกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปนิธิจะเอตามังคลมุตตังพ <c oughs> หุสัจจสิปะจะวินัยโยจะสุสีคิโตสุภาสิตาจะยวจะเอตามังคลมุตตังมาตาปิตุอุปัฏฐา,า,านปุตตะทัลสัสังขะหูอนาคุลาจักกามันตาเอตามังคลมุตตัง ธนจาตธรรมตริยจัยาตะการา์จสังฆออนาวาชานิกามานิเอตัมังคารุมุตตมังอารติวิรติปะปามาฉาปานจัสังยามุอปปะมาโทจัธเมสุตเอตัมังคารุมุตตมังคารวโจานิวตัวจสันตุทิกะจักกะตัญยุตากาลินัธรรมะสาวะนังเอตัมังคารุมุตตมังขันติจัโซวะจัสตาสัมนานันจัทสานังกาลินัธธรรมะ สักกะชาเอตมังคธรรมุตตมังตะโปจัพโหมาจาริยะจัอริยสัจจานันทสานังนิพานัสชิกิยาจัจเอตมังคธรรมุตตมังพุทธสะโลกะธรรมมิหิจิตตังตัสยสานกรรมปติอโซกังวิราชังคีมังเอตมังคธรรมุตตมังเอตาทิสานิกตะวานาสัพพัทมาสัพพัทมะปราชิตาสัพพทาโสทิงคัชตุคัชชนติตัง ตันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบุสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตัฏฐาขตานิตัาคาเตนะอิธรรมปีพุทธีรัตนังปณิตังอิจินัสจีนะสุปฏิหุตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยัตราชขาสกยามุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมีนะสัมมัติกิจิอิธรรมปีธรรมีรัตนังปณิตังอิจินัสจีนะสุปฏิหุตุยังบุทธเสรษปะลิวันนายีสุจินสมาธินานันตะลิ กัญญามาหุสมาธินาตีนัสโมนะวิชติอิธรรมปิธรรมีและนาังปณิตังเอตินัสเจนะสุวิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสาจตาริเอตานิยุขานิโหติเตทะคเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิบ้าหัมพลานิอิธรรมปีสังเตและนจังปณิตังเอตนัสเจนะสุวีโหตุเยสุปยุตานามัสสะทำให้นานิกานิโนโคตมะสานามหิเตปฏิปตาสมา อะมะตังวิไคหันละทานมุทานิผูติงผู้ชัมานาอิธรรมปีสังเคและนังปณิตังอิตินะสเจนาสวดิหุตุขีนังปุระน,น,นังนวังนัตถิสัพภวังวิรัตจิตายติเกภวสมิงเตคีและพิชาอาวิรุหิชันทาน,นิพินทติท,ทิลายทัยามปฏิโพอิธรรมปีสังเคและนังปณิตังอิตินะสเจน,นบบสา,าสวดิหุตุสิบสามบุสวดธรรมบทสารสวรัตตาห่วเวชิตังเสยโยยาจังยาจายังอิตาราปาชาอัตตะทันตัสสะโปสสะนิจังสัต ยะตาจารินโนในวะเทโะคันธมโณมารโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกยราตาทันลูสสะชนตุนโนสิบสี่บทสวดเกตุปุตสูตรภาษิตะมีทางเตนะภาขวตาชนะตาปัสตารหัะตาสัมมาสมัพเทนะเอทะตุมใหมาอนุสเวนณามาปรามาปรายามาอิติกิลายะมาปิตะกัสมปทานินามาตักกหิตโตมาในายะคะเหนะมาอาการะปะลิวิตเกนะมาเทนทินิชานณคติยามา พะพลูปตายะมาสัมมโนโนขลุยะธาตุเมเห้อตตะนาวะชเนยาทะอิเมธรรมะอากุสลาอิเมธรรมาสาวะชาอิเมธรรมาวินยยคารหิตาอิเมธรรมาสมันตาสมารินอหิตายะทุขายะสังวันตริอัตตุเมเหปะชาเฮยะทายะดาตุเมอตตะนาวะชเนยะทา อิเมธมากุสลอิเมธมานักวชิรอิเมธมาวินยุตปัสสัทธาอิเมธมาสมันตาสมาธิน,นิตายาสุขายาสังวตติตาตุมเมหิอุปสัมปช,ชะวิเหวิหะริยธาติ <c oughs> สิบห้าบุสาวอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตปะมายุงชรูปนิตสระนันติตานาอีตังพยังมะเรณีเป็ขามโนปุญญานิการยิลานหาสุขาวันนะฮะนิอุปนิยติชีวิตตปะมายังชรูปนิสระชรูปณิตสระนันติตานาเอตังพยัง พยังมรณีปิขามโนโลกามีสังปัาชีสันติปิโคโยธากายนะสังยมุวาจายะอุทาเจตสซาตังตัสสะปุยสะสะสุขายาหุติยังชีวโมโนปะกะโลติปุญังปุญังธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจิโนสุขะมาวาหติเอสานิสังสูธรรมิสุจินีนัทุขติงคัจติธรรมะจารีสัพเพสังกฤตานิจติญาธาปันญญาปัสสติอัถานิปิดาติทุกขกเอสัมคุสุทิยา

สิบหกบุษุอปนาการฉดุอปนาการานะเมเกตุติยอาหุตะกิกะเอตตะธัญญามีทวีตังคันทิยาอปนากังพาหุงเวสรณงยติปะปพะตานิวะนานิจะอารามาลุขเจตยานิมนุสย์ซาพยาตันชิตานิตังโคสนาคีมานิตังสมุตตามังนิตังสมมาขมาสปะทุขะปะมุจติโยจพุทธจัตธรรมจัตสังคจาัสรังขะโตจตาริอริยสัจจานิมาสัมมาปัญญายาปสติทุกขังสัมทุกขะสัมุปะทังสุทุกขะสัจจะอติกะมังอริยสัจจะอัตถังคีกัางทุกขุสมะ ปะสะมะขามินังเอตังโคสนังเฮมังเอตังสมุตตมังเอตังแสนมาขมาสะปะทุคะปะวุจติสิบเจ็ดบทสวดพันเทกะคาถาอติตังนานะวะคามยะนะปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรนึกถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหีนันตังอปัตันจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เบลับไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เบยังมาไม่ถึงปัจจุบันนันใจโยธรรมังตถาทัทธพิปัสสติอสังหีลังอสังกุปังตังวิทามะโนภะลูหะเย ก็บุคคลใดหิงแจ้งทั้ปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คอนแค้นในทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทำนั้นหนึ่งเนือนให้ปลุกปลงเถิดอาชีวะกิจจรรมตับบางโกชยามาชยามาระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตันในวันพุ่งในฮินโนสังคารันตีนามาหาเสนในนมำัจจุนเพ่อะความเป็นเพียงกับมจุนแรกไม่มีเสนาใหญ่ย่อมไม่มีกาลังหลายเอวังมิหาริมาตาปิงอาหัวระตัมมาตินที่ตังตังวีพันเทกาลตโตติสั้โตัวอจิคั เตมุนิติพระม,มุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเปลียนไม่เกี่ยคันทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตินจริญได้วยประการชนนี้แหล1สิบแปดบทสวดพินาปัญจวิคนาปะทะชราธโมมหิชรังอานาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะลุกพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาธีธโมมหิพญาทิงอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลุกพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมมหิมรณะนังอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะลุกพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพ สหิเมปียหิมะนาปินานาภาวโววิณพาโบเราจะระเว้นเปยนต่างคือเราจะต้องปัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามัสะกมหิกามทายโทกามะโยกรมะโยนี้กรมะปันโทกรมะปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นผู้หวยวนมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ต่ำมีกรรมเป็นผู้เงอาศัยยังกามังกะลิซามีกัญญาณาวาปปากาวาตาสะทายท่าพวิซามีเราทำกรรมใดเป็นบุญเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลกรรมของนานันสืบไป เอวังอัมเอหิอภินังปัญจเวกิตมพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่นี้ทุกๆวันเถิดสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาเจนิทุกขพยาปตตาเจนิพยาโลกปตตาเจนิโสกาโหตุสภีปานิโนเอตวตตาจะอัมหีหิสัพพตังปุญญาสัพพตังสภพเทวานุโมทันตุสภัสปฏิสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลังลักขตุสัพทาภาวนาภีรตาโหตุคาฉตุเทวตาคตาสภีพุทธาภระปตาปัญเจกาณาจักรยังพลังอรหันตนาจเตเชนะลักขัมะตามีสัพพะโซ ยี่สิบบวชสวดเทวตาปันทิธานะคาถายาเทวตาสิสันติวิหารวาสินีทูเปคาเลปุทิคาเลเหิงติงตาธรรมมาธานินะพวันตุปุชิตาสุทิกรุณเตถาวิหารามาทะเลเทราจมาชาน,นาวกะจะพิกขะโวาสารามิกาธานปัติอุปสกากามาจะเทส่านิคามมาจะอิสราสป,ปะนาภูตาสุขิตาพวันตุเตชละผูชายเยปิจะอัฏะสัพพวะสังเสทชาตาอาาัฏฐโวปะป,า,ปาติกานิยานิกังธรรมวรัง ปฏิจจตีสเพปิทุกขจักวโรลตุสังขยังทาตุจิตังสตังธรรมโมธรรมัตถราจปุคาละสังโคโหตุสมะโควะอัฏทะยะจะหิตายะจะอเมระคตุสธรรมโมสภพปิธรรมจาริโนวุธิสปาปุเนยามะธรรมีอริยสเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพันธิทานคาถา ปุญญสิทธานิการตสะยานัญญาณิกตานิเมเตสจัตภากิโนโหตุสตานันตบปรมานักายปิยาคุณาวันตาจัมัยหังมัตตาปิตาทยอยทิธาเมจะปายติทาวาอันเยมัตตะเวริโนสตตติทันติโลกะสมิติภูมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการะสังสารตภะเบาพุทธิยจตมินตปันธิตานามิอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปะฉันติเทวสุเทวเตสังนิเวทยุงเมยาทินานาปุญญาณอนุโมทนาหิตุนาสเพสตตาสัทาโหตุอเวราสุขาชีวิโนเขมาปัต ปัตธันจับปปนปตูเตซสสิชาตัสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนบุญข้าพเจ้าที่ทำในบัดน,นี้แลแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนแล่เป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดานและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไ,ม,ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายเองที่เป็นกลางแลยมีเวงกระตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในภูมิหสี่มีขาหน้าแลกันหนึง่งแลกขาสี่ต้องแกี่ยวกับพวม้าะไรพวอยใหญ่สัรว์ไรทราบการให้สมบูรณ์ข้าพเจ้าแลขอสัรวนั้นจงอนุโมทนาทานเองเธอก็สัรว์อะย่อมไม่ทราบการให้สุมม่มบุญของข้าพเจ้านี้ขอเท้เป็นหน่อยจ้งแต้งขแขนสัตว์เหล่นานั้นเพราะเหตุคือหนูอ่ะอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวงอ,อเสมเเเเออออออขขขัันนนนี้้สสรรจจงำ็ถิด ดูนุภาพแห่งศาสนาอิสานอนุภาพแห่งความเพียรในส่งแห้การบูชาพระรตชาไทยด้วยการสัญญาบุตส่วนมูพระสตดพระปรีและพระคถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอให้พวทจากดุไปทั้งปวงขอใหข้าพเจ้าเจริญรน่งทางโลกและธรรมขอทุยเทว่าราทั้งหลายปิดรุโมทนในการสวดสัญญาต์และพระธรรมเหล่านี้เมื่อมูทนแล้วบุตเมื่อตอนนี้เก่ข้าพเจ้าแล้วถุมมงคลพระกิ่งพิริพินาธโดยมูลแะนที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศแห่งต่อจนวัตถุมงคลทั้งหลายท่านที่สร้างสิ่ บุญกุศลเข้าพระตั้งหลายเกิดจากการสวนมนต์เจริญจิตภาวนาขออนุทวารเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีศีลศรัทธาร่วมสวนมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปรดจากย์ราชไพ,พ่พวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทานสารผสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการพิัสสนากรรมฐานคือปัญญาและเจริญด้วยจตุพิจารณาสิคืออายุนะสุขฆบาราถือขออนุโมทททนนาาบบุุุญกกั้เจิ่